ล่าสุดพ่อริดได้ฉายาพระเอกที่ห่วยแตกที่สุดแห่งปีแรงมาก แถมยังถูกตราหน้าว่าขี้ขลาดทุกชาติไป พุดตานเอ้ยพลาดแล้วเลือกขุนหลวงดีกว่า แล้วเพราะอะไรพ่อริดถึงเป็นคนแบบนี้WonderDA story สรุป 5 มุมมองจิตวิทยาให้ฟังฟังคลิปนี้ให้จบรับพลังบวกค่ะ ข้อสุดท้ายเด็ดสุดบอกเลย ข้อ 1 ค่ะ พ่อริดเป็นคนที่ใช้ชีวิตด้วยความกลัวค่ะ เพราะตั้งแต่ภพชาติแรกค่ะ ก็กลัวกษัตริย์เลยไม่กล้าพาอาทิตยาหนี ชีวิตได้แต่จมอยู่กับความกลัวมายันปัจจุบันชาตินี้ ข้อ 2 พ่อริดเป็นคนมี fixed mindset ค่ะ คือเชื่อว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไม่ได้ จนพุดตานต้องพูดใส่หน้าเลยว่าจะมีชาติไหนบ้างที่ท่านจะไม่ปล่อยมือข้า จนพุดตานกล้าลิขิตชีวิตตัวเอง ส่วนพ่อริดบอกให้destiny ลิขิตอะไรก็ ข้อ 3 ค่ะ ตามหลักจริต 6 เนี่ย พ่อริดเป็นคนที่มีโมหะจริตหรือสีเขียวสูงมาก คู่กับสีน้ำเงินศรัทธาจริตค่ะ จึงทำให้จมอยู่กับความเชื่อในหัวของตัวเองค่ะ และดูสิคะแม้ขุนหลวงจะเปิดใจกว้างยอมรับฟังเข้าใจแค่ไหนก็ยังกลัวอยู่ดี ดังนั้นยากค่ะที่จะให้คนแบบพ่อริดเนี่ยกล้าเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ข้อ 4 ในมุมของความรักเนี่ยคู่พุดตานกับพ่อริดเนี่ยเป็นคู่ที่ perfect match เหมาะสมกันเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะฝ่ายหนึ่งเป็นไฟฝ่ายหนึ่งเป็นน้ำอะค่ะ จะสนับสนุน support เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ถ้าฝ่ายหนึ่งเนี่ยเอาแต่บูบูบูแต่ไม่มีฝ่ายบุญรองรับเลยเนี่ยพังค่ะ ข้อ 5 พุดตานเอ้ย ถ้าเองกลับไปกรุงเทพเนี่ยอาจจะมีความสุขกว่าอยู่อยุธยาก็เป็นได้นะ เพราะอะไรมีความรักก็มีความทุกข์ดูสิหน้าเหี่ยวย่นหมดเลย คาดหวังกับคนที่เรารักว่าเขาจะเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ มีรักก็ย่อมมีทุกข์มีรักก็ย่อมมีความคาดหวังค่ะ คิดว่ามีรักแล้วจะมีสุขแล้วเป็นไงผูกพันกันมากี่ภพกี่ชาติ และต้องคู่กันตั้งกี่ภพกี่ชาติแล้ว และเนี่ยเหรอคือความสุขที่แท้จริง ทุกข์ทั้งนั้นน่ะที่ต้องกลับมาคู่กัน ความสุขที่แท้จริงคือการไม่ต้องผูกติดกับใครแม้กระทั่งคนสัตว์สิ่งของ คือความสุขที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง ความสุขจากภายในค่ะ ใครอยากเรียนรู้เรื่องจิตวิทยาที่ดาวิเคราะห์ไปนะคะ ดาอยากขอเชิญชวนทุกคนมาคอร์สนี้ค่ะ Wonderful Space เป็นคอร์สการกุศลนะคะ ที่ดาจัดขึ้นมา 9 รุ่นแล้ว และนี่รุ่นแรกค่ะ ที่ดาจะจัดแบบ onsite นะคะ มีค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 500 บาท เพราะมีสปอนเซอร์นะคะ สิ่งที่คุณเจอในคอร์สนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลจะดับทุกข์และพบสุขทันทีค่ะ พื้นที่ปลอดภัยฮิวใจให้พลังบวก สนใจสมัครหน้าโปรไฟล์ TikTok กรอกข้อมูลมาเลยค่ะ หรือถ้ายังไม่สะดวกจิ้มที่ TikTok ซีรีส์ของดาไปก่อนได้นะคะ เราจะได้รักตัวเองในแบบที่เราเป็นค่ะ ฝากกดติดตามแชร์ repost คลิปนี้ คอมเมนต์ฟังจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ดาอัพคลิปพลังบวกทุกวันค่ะ